Arsenal สยามสวัสดีครับ เจอกันในสรุปข่าวเที่ยงของสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็พ่วงด้วยการพรีวิวเกมฟุตบอล premierleague อังกฤษ อาร์เซนอลต้องออกไปเยือนทีมคริสตัลพาเลซในดึกของคืนวันนี้นะครับ เวลาตีสองครับ เป็นเกมนัดที่สองของทั้งสองสโมสรนะครับ วันนี้ก็เลยจะเป็นเรื่องของการพรีวิวก่อนเกม บทสัมภาษณ์จากมิเกล อาร์เตต้า แล้วก็จะไปอัปเดตเกี่ยวกับตลาดนักเตะของทีมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างกับเรื่องของดีลขาเข้าขาออกนะครับ แล้วก็ไม่ได้เจอมาสองวันนะผมยังอาการไม่ดีมากนักนะครับกับการภูมิแพ้รอบนี้นะครับ คือมันก็ทรงๆแหละ มันก็จะเป็นใครที่แบบว่าอารมณ์ไม่สบายครับ บางทีคุณก็จะจามน้ำมูก คุณก็จะแบบรู้สึกมันปวดปวดจี๊ดๆขึ้นจมูกอะไรเงี้ยนะครับ มันก็เลยแบบอ่าไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่นะครับ แต่อาการก็ไม่น่าหนักอะไร ขอบคุณที่หลายๆคนถามเข้ามาด้วยความเป็นห่วงกันด้วยนะครับ โอเค ไปดูเรื่องของเกมในค่ำคืนนี้ครับ อาร์เซนอลต้องเจอกันกับทีมคริสตัลพาเลซครับ แน่นอนว่าเป็นเกมที่สำคัญของอาร์เซนอลมากๆครับ เพราะว่าถ้าเราต้องการที่จะยืนระยะในการลุ้นแชมป์ premierleague อังกฤษนั้น เราพลาดไม่ได้สักเกมเลย แล้วก็ผมยังคงมีเป้าหมายในใจของตัวเองอยู่นะครับ ผมกับการออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้เนี่ยเราจะต้องไม่แพ้ใครนะครับไปอย่างน้อย สี่ เกมฮะ อาร์เซนอลนั้น สี่ เกมที่ว่านั้นเจอกับทีมอะไรบ้างครับ เปิดสนามเจอกันกับ ฟอเรสต์ นะครับ เกมที่สองเนี่ยเราเจอกันกับ คริสตัลพาเลซ เกมที่สามเจอกันกับ ฟูลแลม เกมที่สี่นั้นเราเจอกันกับทีมแมนยูนะครับ ก็ถ้าเราเล่นในบ้านเราเจอแมนยูถ้าเราไม่แพ้แมนยูได้เนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะยิงไปยาวนะครับ ไปถึงขั้นเจอกันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมที่แปดกันเลย เพราะว่าเกมที่ห้าเราเป็นเกมที่เจอกันกับเอเวอร์ตันฮะ เกมที่หกเป็นเกมที่เจอกับสเปอร์ เกมที่เจ็ดเป็นเกมที่เจอกับบอร์นมัธ แล้วก็เกมที่แปดนั้นเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับ มาดูผลการแข่งขันของบอล premierleague อังกฤษในสัปดาห์นี้กันก่อนว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็มีคู่ของ Forest ครับ เอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สองหนึ่ง ครับ วันเสาร์ก็จะมีฟูลแลมแพ้กับเบรนท์ฟอร์ด ศูนย์สาม มีใบแดงด้วยนะฮะ ลิเวอร์พูลชนะบอร์นมัธ สามหนึ่ง นัดนี้ก็อเล็กซ์แม็กอลิสเตอร์โดนใบแดงไปนะครับ มีลูตันกับเบอร์ลี่ที่เลื่อนการแข่งขันออกไปครับ คู่ของวูฟกับไบรตันปรากฏว่าไบรตันก็ฟอร์มดีเหลือเกินฮะ มิโตมะก็กระชากแหวกสี่เข้าไปยิงฮะ นัดนี้วูฟมีโดนใบแดงด้วยนะครับ ส่วนคู่อีกคู่หนึ่งก็คือเป็นสเปอร์ครับ เอาชนะแมนยู มีการพูดถึงเรื่องของจังหวะแฮนด์บอลนะฮะ หน้ากรอบเขตโทษที่บอลไปโดนแขนนะครับ กลางปีกแต่ว่าไม่เป็นการทำฟาวล์ก็ก็มีการ แซวกันยับมาก เพราะว่าในนัดแรกที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูเองก็ได้เปรียบจากจังหวะที่โอนาน่าออกมาตบบบอลแล้วก็พลาดนะครับ ทั้งที่มันควรจะเป็นจังหวะฟาวล์นะครับ แต่ก็ผู้ตัดสินก็ไม่ได้เป่าให้แต่อย่างใดนะครับ แต่ในเรื่องของกรรมการก็ยังคงเป็นสิ่งที่ต้องมีการถกเถียงกันเกิดขึ้นตลอด ส่วนสเปอร์เองเนี่ยก็ เอ่อดูแล้วก็น่าสนใจทีเดียวนะกับแนวทางวิธีการเล่นของเขาหลังจากได้โค้ชใหม่เข้ามานะครับตอนนี้คือยังปรับตัวไม่ได้เนาะถ้าว่าปรับตัวได้แล้วก็เดี๋ยวรอดูเนาะว่าจะเป็นยังไงส่วนแมนซิตี้เองก็ชนะนิวคาสเซิลไปในสกอร์ หนึ่งศูนย์ เป็นเกมที่ผมเชียร์ให้ซิตี้ชนะนิวคาสเซิลเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้านิวคาสเซิลชนะหรือว่าแบ่งแต้มได้เนี่ยมันจะมีความมั่นใจเพราะว่าช่วงนี้ นิวคาสเซิลจะต้องเจอกันกับทีมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยด้วยนะครับวันอาทิตย์ครับวิลล่าก็ถล่มเอเวอร์ตันไปสี่ประตูต่อศูนย์แล้วก็เวสต์แฮมชนะเชลซี สามหนึ่ง เกมนี้ก็มีใบแดงจากไกเซโดด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องของลูกจุดโทษที่ เอนโซยิงไม่เข้านะครับแล้วก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะครับก็ดูแล้วก็ เชลซีคงต้องปรับจูนกันอีกสักระยะหนึ่งถึงหากว่าปรับทีมได้แล้วก็น่ากลัวนั่นเองนะครับส่วนค่ำคืนนี้ครับอาร์เซนอลต้องเจอกันกับทีมคริสตัลพาเลซครับมาดูกันก่อนครับกับว่าก่อนเกมนั้นมิเกลเอต้าครับออกมาให้สัมภาษณ์กับเกมเกมนี้ความคิดเห็นของเขามุมมองต่างๆยังไงกันบ้างครับเพราะว่านี่คือเกมสำคัญอีกหนึ่งเกมกันเลยเพราะว่ามันเป็นเกมที่เราจำเป็นต้องชนะนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่ไม่ง่ายแน่นอนครับมิเกลพูดออกมาสองส่วนด้วยกันกับการแถลงข่าวก่อนเกมนะครับอันดับแรกก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บเจอเรนทิมเบอร์ครับเขาก็บอกว่า เอ่อมันเสียหายมากนะครับโดยเฉพาะยิ่งกับการที่เขาเพิ่งย้ายเข้ามาสู่ทีมแล้วก็มีอาการบาดเจ็บมันน่าผิดหวังสำหรับทุกฝ่าย นั่นว่าสำหรับทีมแล้วมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียหายเช่นกันครับเพราะว่าเราตั้งใจจะพาเขามาสู่ทีมนะครับแล้วก็เขามาแล้วปรากฏว่าทำผลงานได้ดีอีกด้วยตอนนี้เขาไม่อยู่กับทีมเราดังนั้นเราต้องปรับตัวครับมันโชคไม่ดีครับแต่ว่าเราต้อง move on กับเรื่องเหล่านี้กับเรื่องของทิมเบอร์นั้นจะเจ็บนานไหมเขาก็บอกว่า เอาตรงๆเลยเนี่ย ถ้าท่าทางของทิมเบอร์กับการบาดเจ็บเป็นยังไงเขาบอกว่า คือเจอเรียนมี มีมีการแสดงออกที่ดีมากๆครับเขาเป็นคนที่มี character พิเศษ ผมรู้ว่าเราเริ่มจะรับรู้ขอบเขตของการบาดเจ็บจำนวนจำนวนเวลาที่มันอาจจะยังไม่แน่แน่นอนมากนักแต่ในจุดนี้เขาถือว่าเขาเข้าใจที่เขาโอเคทุกคนก็ต้องการที่จะช่วยเขาแล้วก็ทุกคนเองก็เข้ากับเขาได้ดีเป็นอย่างมากนะฮะมันจะเป็นการเดินทางระยะยาวของของของพวกเรา แล้วการบาดเจ็บของทิมเบอร์เนี่ยมันจะส่งผลต่อตลาดนักเตะของเราไหมเขาก็บอกว่าผมกำลังคิดถึงทรัพยากรต่างๆที่อยู่ในทีมมาก่อนเป็นอันดับแรก นะครับเอ่อเราต้องการที่จะกระจายการเล่นให้มันมีความต่อเนื่อง โอเคครับ ทิมเบอร์เข้ามาเนี่ยอาจจะสร้างความแตกต่างอะไรให้กับเรานะครับแต่ผมขอพูดถึง สิ่งตรงนี้ว่าเราต้องเตรียมมือเตรียมรับมือแล้วก็เตรียมความพร้อมกับสิ่งที่มันต้องเกิดขึ้นกันต่อไปแล้วเทียนี่จะได้รับโอกาสไหมเขาก็บอกว่าจริงๆมันเป็นโอกาสของทุกคนนั่นแหละนะฮะแล้วก็ทุกคนก็มีความสำคัญเหมือนกันทั้งหมดเรามีกลุ่มนักเตะของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ทุกคนเนี่ยต้องพร้อมเล่นถึงแม้ว่าจะเป็นกลุ่มที่ใหญ่ขึ้นมากขึ้นก็ตามทีนี้ยังคงเป็นแผนของการทำทีมไหมเขาบอกว่าเขาได้เล่นเกมใน Community Shield ใช่ไหมล่ะ ดังนั้นผู้เล่นเมื่อห้าวันก่อนในนัดชิงชนะเลิศก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนของการทำทีมนะครับ เทียนี่ผิดหวังใช่ไหมกับการที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมกับ Forest เขาบอกว่าใช่ครับเขาผิดหวัง ใช่ครับผมก็หวังว่าเขาจะรู้สึกแบบนั้นเช่นกัน แล้วการที่รายาย้ายมาสู่ทีมของเราก็บอกว่า หลักๆเลยเนี่ยก็คือรายาจะเข้ามาพร้อมกับคุณภาพในการเล่น ซึ่งไอ้ตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญมากๆนะครับ การที่เรามีผู้เล่นสองคนต่อหนึ่งตำแหน่งเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดี คุณได้เห็นกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับทิมเบอร์แล้วครับว่ามันสามารถเกิดขึ้นกับผู้รักษาประตูของเราได้ มันเกิดขึ้นกับทิมเบอร์กูตัวสของมาดริดกันเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นคุณต้องมีความพร้อมอย่างต่อเนื่องนะครับมันคือการที่คุณมีผู้รักษาประตูสองคนที่มีความสามารถคล้ายคลึงกัน หากว่าใครสักคนมีอาการบาดเจ็บ แล้วคุณจะพูดอะไรได้ไปมากกว่านั้นล่ะ ดังนั้นเราต้องเตรียมความพร้อม เราต้องพร้อมกับการที่จะลงเล่นทำการแข่งขัน ตอนนี้เรามีสองผู้รักษาประตูฝีมือดีที่เข้ากับรูปแบบสไตล์ของเราอย่างชัดเจนดังนั้น ผมจึงมีความสุขมากๆกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับทีมในตอนตอนนี้ แล้วก็ถามถึงว่าใครเป็นผู้เล่นในเบอร์หนึ่งของเราบอกว่า มันมันไม่หรอกครับ ตำแหน่งหมายเลขเก้าเลขสิบ เลขเจ็ด สิบเอ็ด ต่างๆ ก็ไม่มีใครเป็นเบอร์หนึ่งเหมือนกัน นะครับ คือหมายความว่ามันขึ้นอยู่กับ ผลงานของนักเตะคนนั้น การเจอกับทีมต่างๆนะครับ ซึ่งจะเป็นการเลือกนักเตะกับการส่งลงสนาม เรื่องของซินเซนโกอาการบาดเจ็บเป็นยังไงบ้างเขาก็บอกว่าอเล็กซ์กำลังทำได้ดีมากๆครับ เขาซ้อมร่วมกับเรา แล้วก็หวังว่าเขาจะพร้อมลงสนามในเร็วๆนี้ พูดถึงกับข่าวนักเตะของทีมใหญ่ๆอื่นๆ ก็บอกว่า เออไม่มีอะไรครับ เชซุสเองนะครับ พูดถึงข่าวของ ของอย่างอื่นเขาบอกว่าก็ไม่มีอะไรครับ นักเตะทุกคนก็มีความฟิตมีความพร้อมกับการจะลงสนามก็แค่นั้นเอง แล้วคายฮาวเวิร์ตครับที่ลงสนามให้กับทีมเราเป็นอย่างไรบ้างเขาบอกว่า คายฮาวเวิร์ตนั้นปรับตัวให้เข้ากับทีมได้ดีผมคิดว่าเขาเล่นได้ดีจริงๆกับเกมกับซิตี้มีโอกาสทำสองประตูแต่ทำไม่ได้แต่ทุกอย่างเนี่ยก็มันมีความยอดเยี่ยมนอกจากการทำประตู สองวันก่อนของเขาเนี่ยเล่นในสองตำแหน่งที่แตกต่างดังนั้นการเล่นตำแหน่งของเบอร์แปดการเล่นตำแหน่งของเบอร์สิบนะครับมันก็ทำให้เขานั้นมีความหลากหลายที่เอามาเติมให้กับทีมความจริงจังของเขาความสามารถในการเคลื่อนที่ของเขาความอันตรายของเขาเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมนะครับสำคัญคือเรื่องของความเข้าใจในเกมแล้วก็การวิ่งในพื้นที่ต่างๆที่เขาต้องเรียนรู้แต่เด็กคนนี้ผมเชื่อว่าเขาจะเป็นผลงานที่ดีของเราดังนั้นผมจะมีความสุขกับเขาณเวลานี้ พอใจกับแนวรับของเราหรือเปล่าครับ กับตอนนี้ถึงแม้จะมีการบาดเจ็บของทิมเบอร์เขาบอกว่าเราไม่ได้มีการวางแผนกับการบาดเจ็บดังนั้นต้องประเมินตัวเลือกต่างๆอีกทีนึงผมมีวิธีการในการจะดึงนักเตะพวกนี้ออกมาสู่แผนงานที่มันดีที่สุดของผมแต่ว่าผมไม่สามารถจะควบคุมอะไรได้ไปมากกว่านั้นดังนั้นแล้วเราก็คงจะต้องเปิดกว้างเสมอและต้องเปิดกว้างเพื่อตอบสนองกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยเช่นกันมันไม่ใช่แค่อาการบาดเจ็บอย่างเดียวครับแต่ว่ามันคือหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจำเป็นต้องทำพูดถึงในชัยชนะที่เราเจอกันกับทีม Nottingham Forest กันอีกสักหน่อยว่าเป็นไงบ้างเขาบอกว่าเราครองเกมได้เหนือกว่านะครับแล้วก็เราเล่นในพื้นที่ต่างๆได้ดีกว่าจำนวนกับการสร้างโอกาสก็มีมากกว่าแต่ว่าเรามอบโอกาสให้กับพวกเขาเอง ดังนั้นแล้วเนี่ยการเล่นบอลของเราทั้งบอลยาว บอลจังหวะสองนะครับเราทำได้ดีแต่ว่าการเสียประตูของเรามันคือความผิดพลาดที่พวกเขาฉกความได้เปรียบตรงนั้นขึ้นมาแล้วก็โต้กลับ ซึ่งเมื่อเรามาดูแล้วเนี่ยเราก็คงต้องยอมรับว่าการที่คุณครองเกมได้เหนือกว่าคู่แข่งไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำให้ทุกสิ่งมันเรื่องมันดีขึ้นเช่นกันดังนั้นเราจำเป็นต้องพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงในเพราะการผ่านบอลสุดท้ายให้มันดีขึ้นมากกว่านี้นะครับซึ่งมันก็จะเป็นการการันตีกับสิ่งที่เราจะได้มีการฝึกฝนกันเพิ่มเติมอีกด้วยพูดถึงความเฉียบขาดครับเขาก็บอกว่าความเราต้องมีความเด็ดขาดมีความเฉียบขาดมากกว่านี้เมื่อคุณต้องเล่นเกมต่างๆมันต้องจบลงด้วย สามถึงสี่ ประตูแต่ว่าคุณทำไม่ได้นั่นคือผลว่าทำไม premierleague อังกฤษจึงเป็นแบบนี้ฮะมันเป็นความโชคไม่ดีครับกับการที่จบเกมแล้ว มีความตึงเครียดแบบนี้อยู่เสมอ พูดถึงเรื่องของบูคาโยซาก้าว่าเขามีพัฒนาการในการลงเล่นขนาดไหนเขาบอกว่า ซาก้านั้นดีขึ้นทุกปีครับแล้วก็ความดีของซาก้าแบบนี้ เอ่อมันคือเรื่องที่ดีครับเขาเขามีการตั้งเป้ากับตัวเองให้มันดีขึ้นแล้วก็ต้องการทำทุกสิ่งอย่างให้มันดีขึ้นเช่นกันเขาทำสิ่งเหล่านี้แล้วก็มีความกระหายอยากจะเรียนรู้มาพัฒนาแล้วก็กลายเป็นคนที่ตัดสินเกมได้ทุกๆสามวันนั่นคือสิ่งที่เขามีอยู่ในสายตาของตัวเองเขาเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นทำทุกอย่างนะครับเรื่องของการฝึกซ้อมเรื่องของการลงสนามการเตรียมความรับมือต่างๆวิธีการต่างๆที่มันเกิดขึ้นดังนั้นเขากำลังทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความต่อเนื่องพูดถึงสถานการณ์ของผู้รักษาประตูก็บอกว่า เอ่อ นี่บอกครับว่ามันอาจจะดูแปลกกันเล็กน้อยเหมือนกันกับการที่มีผู้รักษาประตูฝีมือดีในทีมสองคนแต่เมื่อคุณเปรียบเทียบกันแล้วครับเรามีปีกซ้ายที่ยอดเยี่ยมสองคนกองหน้ายอดเยี่ยมสองคนแล้วก็มีมิดฟิลด์คุมเกมที่ดีอีกสองคนดังนั้นทั้งโจจินโญ่ทั้งไรซ์นะครับ ปาเตมันไม่ใช่ปัญหาครับเราแค่ต้องการฝึกซ้อมทุกวันให้มันดีขึ้นแล้วก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆมันออกมาดีแล้วก็มีแนวโน้มที่มันยอดเยี่ยมก็แค่นั้นเองเมื่อคุณได้มีการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆรอบตัวของคุณในทุกๆวันเชื่อผมเถอะระดับของทีมในการแข่งขันมันจะสูงขึ้นไปโดยปริยาย นะครับณ ณ ตอนนี้ครับเมื่อคุณมีการเปรียบเทียบกับตำแหน่งต่างๆเมื่อสองปีก่อนที่ผ่านมาเราจะเห็นว่านักเตะที่เรามีในมือของเราหรือว่าสิ่งแวดล้อมที่อยู่ข้างๆเราตอนนี้มันเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนกันเลยพูดถึงเรื่องของกองหน้าที่ควรจะทำประตูได้เกินยี่สิบลูกต่อฤดูกาลเขาบอกว่า เราไม่ได้มีผู้เล่นแบบนั้นครับเพื่อจะเอามาแล้วก็ทำประตูได้โดยตรงแต่เราหมายถึงว่าทุกคนต้องคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการทำประตู นะครับมันอาจจะไม่มีใครคนที่ทำประตูได้ยี่สิบ สามสิบ ประตูคนเดียวต่อฤดูกาลครับแต่ คุณดูสิครับว่านักเตะของเราทุกคนก็มีส่วนด้วยกันทั้งนั้นโอเดกาดสิบห้า นะครับซึ่งก่อนหน้านี้โอเดกาดเคยทำแค่สามหรือสี่ประตูนั่นหมายความว่าอะไรครับเรามีพัฒนาการในการเล่นของด้วยมันดีขึ้นแล้วก็นักเตะเรามีโอกาสในการจบสกอร์มากขึ้นเช่นกัน นะครับเพราะว่าจุดนี้มันเป็นส่วนสำคัญคือเป็นการกระตุ้นนักเตะของตัวเองเนี่ยมีพัฒนาการในการลงสนามนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเราอาจจะยังไม่ได้เห็นว่าใครได้ทำเกินยี่สิบประตูในหนึ่งฤดูกาลตอนนี้แต่ผมมั่นใจว่าเราจะได้เห็นในอนาคตอันใกล้นั่นเอง นะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของ การปล่อยนักเตะออกไปเขาบอกว่าผมไม่มีการขัดขวางครับแผนงานแผนการทีมมันชัดเจนอยู่แล้วอาการบาดเจ็บที่มันเกิดขึ้นมาทั้งทิมเบอร์ทั้งเดอบรอยแล้วก็มิงส์เนี่ยมาจากโปรแกรมที่มันเพิ่มขึ้นไหมเขาบอกว่า จริงๆมันมีทั้งบูเอนเดียมีทั้งกูตัวสแล้วก็มิลิเตาอีกด้วยครับแต่อย่างที่บอกครับว่าในอดีตที่ผ่านมามันมีเกมต่างๆมากขึ้นแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็มันมีเรื่องของฟุตบอลโลกเกิดขึ้นดังนั้นมันเป็นเรื่องที่เราต้องเราปรับตัวอะไรกันยังไม่ได้เพราะว่ามันคือการเกิดขึ้นมาครั้งแรก นะครับเมื่อคุณมองไปเห็นอีกอีกสามปีต่อไปกับปฏิทินของกีฬาคุณจะพบว่ามันน่าเหลือเชื่อมากๆว่าสิ่งที่นักฟุตบอลกำลังเตะตอนนี้กำลังทำตอนนี้มันคือเรื่องของอะไรเราแค่จำเป็นต้องดูแลพวกเขานะครับในทางของการเป็นสโมสรและจัดลำดับความสำคัญในการแข่งขันของพวกเขา ให้มันดีขึ้น แล้วก็อย่างที่เคยบอกนะครับว่ามันอาจจะสายเกินไปที่จะพูดอะไรหลายสิ่งหลายอย่างในตอนนี้ แต่เมื่อมันผ่านไปอีกประมาณสักสามสิบเดือนข้างหน้าเนี่ย ผมไม่รู้ว่าใครจะพูดอะไรได้ไปมากกว่านี้มันเป็นแค่ความกังวลที่มันเกิดขึ้นมากับสิ่งเหล่านั้นแน่นอนนะครับแล้วก็พูดถึงส่วนที่สองกับการพรีวิวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ อารอน แรมสเดลครับการมาของรายามีความรู้สึกว่าเขามีการแสดงออกไงเขาบอกว่า เขาผมดีมากครับได้เห็นวิธีการฝึกซ้อมร่วมกันของทั้งสองคนเห็นการซ้อมแล้วผมคิดว่ามันดีจริงๆมันมีความสัมพันธ์ที่ดีครับแล้วก็มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่าประหลาดใจอะไรกับผมมากเพราะว่าผม ต้องการหรือว่าผมคาดหวังกับนักเตะเหล่านี้เป็นแบบนี้กันอยู่แล้วเหมือนที่คุณได้เห็นว่าผมคาดหวังอะไรไว้ในการที่เอาดีแคนไรซ์เข้ามามันคือเรื่องของปฏิกิริยาของนักเตะที่ต้องการที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเองไปข้างหน้า นะครับผมจะมีความกังวลมากกว่าว่านักเตะแต่ละคนทำผลงานได้ดีแล้วผมจะต้องจัดตัวนักเตะยังไงหรือว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบข้างของสโมสรที่มันไม่เอื้ออำนวยกับพวกเราแค่นั้นเอง เอ่อมันคือการเดิมพันหรือเปล่าครับกับ กับความคาดหวังต่างๆเขาบอกว่ามันไม่ใช่การเดิมพันครับมันคือความจำเป็นมันไม่มีวิธีการอะไรเลยครับเมื่อเรามาอยู่กับทีมฤดูกาลที่ผ่านมาครับคุณพูดถึงเรื่องของความแตกต่างระหว่างนักเตะชุดใหญ่กับชุดสำรองซึ่ง คุณต้องการแก้ไขให้มันดีขึ้นใช่ไหมล่ะแล้วคุณจะทำยังไงครับในเมื่อคุณมีนักเตะเหมือนเดิมคุณก็ต้องเอานักเตะที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาเพราะว่าคุณจะเอานักเตะที่ยอดเยี่ยมจากศูนย์เยาวชนมันก็ไม่ได้ นะครับ ในตอนนี้เราได้มีการเรียนรู้กับเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นแล้วแล้วก็ยังไม่มีใครรู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงมันคือการแข่งขันมันคือการยกระดับของการแข่งขันให้ดีขึ้นไม่ใช่แค่กับคู่แข่งแต่มันคือภายในสโมสรของเราฟุตบอลมันก็คือแบบนี้แหละครับการที่คุณได้ใช้เงินกับการดึงผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมเข้ามานะครับมันก็คือเรื่องที่ดีครับไม่ว่าคุณจะใช้เงินจำนวนเท่าไหร่ก็ตามแต่นี่บอกว่าผมเองก็มีความสุขกับนักเตะที่มีอย่างนี้เช่นกันเรากำลังสร้างกลุ่มที่มันดีอย่างต่อเนื่องทดแทนกันได้นะครับหลักๆก็คือเรายังคงต้องเล่นอีกหลายรายการดังนั้นการที่มีคุณภาพนักเตะที่ดีมันก็จะส่งผลดีกับทีมในระยะยาวแล้วก็มีความสม่ำเสมอมากขึ้นพูดถึงรอยฮอสซันครับที่ปัจจุบันเป็นผู้จัดการทีมครับปัจจุบันรอยฮอสซันเนี่ยปู่รอยของคริสตัลพาเลซก็อายุเจ็ดสิบหกปีเข้าไปแล้วเขาบอกว่า เออคุณจะทำแบบรอยไหมเขาบอกว่า ผมเนี่ยให้ความชื่นชมเขานะ ผมบอกเขาเป็นการส่วนตัวเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่แค่สิ่งที่เขาทำแต่มันคือสิ่งที่เขาทำกับมันด้วยครับ มันเป็นไปตามธรรมชาติมากๆ เขายังคงถ่อมตัวเหมือนเดิม มีความฉลาดแล้วก็มีวิธีเรื่องของวิธีการจัดการต่างๆ ผลการแข่งขันที่มันดีมันคือความยอดเยี่ยม แต่ว่าเมื่อมองเห็นใครสักคนที่ทำถึงวิธีการทำต่างๆ คุณจะพบว่ามันยอดเยี่ยมยิ่งกว่าอะไรซะอีก เรื่องของรอยรอยฮัดสันที่ยังคง passion กับฟุตบอลเขาก็บอกว่า ผมไม่สามารถจะให้สัญญาได้ว่าผมจะมีแบบเขาหรือเปล่า แต่ผมพยายามจะทำของผมให้มันดีที่สุด พูดถึงไรซ์ที่เล่นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วก็ขอบอลเยอะมากเขาก็บอกว่า ผมคิดว่ามันเป็นความตั้งใจนะครับอยู่แล้ว มันคือการความกระตือรือร้นที่ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ เรามีความแตกต่างในแง่ของสไตล์การเล่นกับเวสต์แฮมดังนั้นอาจจะมีความคาดหวังจากตัวเขาเกิดขึ้นเยอะ แต่ว่าทุกๆคนก็ต้องปรับตัวเช่นกัน ไรซ์จะกลายเป็นนักเตะที่คุ้มค่าของทีมไหม เขาก็บอกว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยมูลค่ากับรางวัลเนี่ยจะไม่สามารถไปด้วยกันได้ครับ มันคือความโชคไม่ดีครับ จริงๆเรามีความสุขมากเลยนะ แต่ว่าเราพยายามอย่างหนักกับการจะทำเรื่องของพวกนี้ ผมรู้สึกขอบคุณกับการที่มีไรซ์อยู่ในทีมครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะ ให้ความเคารพ นะครับ เกี่ยวกับการเล่นของเขา แล้วก็ที่สำคัญคือว่าจะได้เห็นว่าเขานั้นจะมีอิทธิพลอะไรกับเราในหลายๆปีต่อจากนี้อีกบ้าง พูดถึงเรื่องของสภาพจิตใจของทีมครับ ก็บอกว่า มันอาจจะเป็นการเรียกร้องเป็นความคาดหวังของทีมได้ก็จริงครับ แต่ขณะเดียวกันแล้วเนี่ยมันคือสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็มีความชัดเจนในการ รักษาคุณภาพจิตใจและพลังงานของตัวเองให้มันดีขึ้นอีกด้วย ผมมีความสุขนะ นะฮะ เพราะว่ามันคือสิ่งที่มันเป็นการสะท้อนให้เห็นนักเตะได้เยอะขึ้นเช่นกัน มันคือความสำคัญ เพราะว่ามันคือการบ่งบอกถึงตัวตนของเราว่าเราจะได้เรียนรู้ แล้วก็ทำเรื่องพวกนี้ได้ดีขึ้นขนาดไหน นะครับ ดูภาพรวมจากการสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าแล้วเนี่ย มัน มันยังไม่ได้เป็นการเจาะลึกลงไปในเกมที่เจอกันกับคริสตัลพาเลซ แต่เป็นการพูดคุยเรื่องราวโดยรวมเช่นกันนะครับ แต่ว่าทีนี้ครับเรามาดูกันต่อไปค่ะกับการพรีวิวของเกม premierleague อังกฤษในเกมเกมนี้เนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ ความพร้อมของทั้งสองสโมสรครับ อาร์เซนอลนั้นไม่มีแน่นอนก็คือเชซุส ทิมเบอร์ เอเนนี่ ซินเซนโก โลคองกา บาโลกุลเนี่ยก็อยู่ในช่วงของการทดสอบอาการบาดเจ็บนะครับ แต่คิดว่าน่าจะกลับลงสนามได้โดยเฉพาะตัวของซินเซนโก ส่วนพาเลสนั้นไม่มีโอลิเซ่ ฟรังกา แล้วก็ฮิวจ์ค่อนข้างชัวร์แล้วเหมือนกัน ส่วนรายชื่อตัวจริงของทั้งสองสโมสรจึงคาดว่าจะจัดผู้เล่นลงอยู่ที่ประมาณนี้ครับ อาร์เซนอลนั้นก็ปรับเปลี่ยนตำแหน่งเซนเตอร์มาใช้ สี่ เซนเตอร์เหมือนเดิมครับ สี่ กองหลังเหมือนเดิมครับ โกเป็นแรมสเดล ซ้ายโทมิ นะครับ หรืออาจจะเป็น ซินเซนโกขวาเนี่ยเป็นปาเต้หรือจะเป็นไว้ส่วนเซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นซาลิบาคู่กันกับมากันเยสมิดฟิลด์ครับก็จะเป็นไรซ์มีโอเดกาดแล้วก็มีปาเตหรืออาจจะเป็นฮาวเวสส่วนกองหน้าเนี่ยซ้ายเป็นมาตี้ขวาเป็นซาก้าหน้าถ้าไม่เอ็ดดี้ เอ็น เค ที ก็จะเป็นเป็นคายฮาวเวสนะครับก็มีวิธีการปรับเปลี่ยนนักนักเตะในแต่ละ formation ตำแหน่งแท็กติกกันอยู่เหมือนกันส่วนทีมคริสตัลพาเลซเนี่ยมีอะไรบ้างครับโกก็คงเป็นจอห์น จอห์นสโตนนะครับเซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นเกงฮีคู่กันกับแอนเดอร์สันแบ็กขวาจะเป็นวอร์ดแบ็กซ้ายเป็น ทริกมิเชลมิดฟิลด์ก็จะเป็นดูกูเร่คู่กับเลอร์มาตัวรุกก็จะมีอีเซ่อายิวชรุปนะครับแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นเอดูอาร์ตนะครับโดยที่พาเลซเองก็ไม่ได้ดึงนักเตะอะไรเข้ามามากนักแต่ด้วยความที่มันเป็นการทำงานหรือว่าการทำทีมของปูรอยเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่ ไม่ง่ายของอาร์เซนอลแน่นอนนะฮะมาดูครับการเจอกันของสองสโมสรหกเกมหลังสุดครับพาเลซชนะหนึ่งเสมอสองและอาร์เซนอลชนะไปสามเกมเกมล่าสุดที่บ้านของคริสตัลพาเลซครับในต้นปีในปีที่ผ่านมาครับอาร์เซนอลบุกมาชนะในสกอร์สองประตูต่อศูนย์แล้วดู stat ของทั้งสองทีมว่าจุดเด่นจุดด้อยคืออะไร ของพาเลซจุด แข็งก็คือเรื่องของการเล่นลูก set piece ครับแล้วก็แนวรับก็กันการแย่งบอลจากคู่แข่งอันนี้เป็นระดับห้า ห้าดาวเลยนะสี่ดาวเนี่ยก็จะมีการโจมตีจากปีกการแทงบอลทะลุช่อง แนวรับป้องกันเรื่องของลูก set piece นะครับแล้วก็เรื่องของลูกกลางอากาศ ส่วนอาร์เซนอลห้าดาวก็จะเป็นการการโจมตีจากปีกสี่ดาวก็จะเป็นการยิงไกล การแย่งบอล แนวรับต้องจะป้องกันการแย่งบอลจากคู่แข่ง แล้วก็การป้องกันลูก set piece นะครับง่ายๆก็คือเรื่องของบอลจังหวะสองนั่นแหละส่วนจุดอ่อนของอาร์เซนอลครับสี่ดาวก็จะมีลูกกลางอากาศนะครับแล้วก็ห้าดาวก็จะเป็นโดน counter attack ส่วนคริสตัลพาเลซนะครับสี่ดาวก็จะเป็นเรื่องของการจบสกอร์แล้วก็แนวรับป้องกันลูกยิงประตูยิงไกลไม่ค่อยได้ นะครับสไตล์ของพาเลสก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมเลยครับเล่น aggressive เล่น ใช้จ่ายบอลใช้โยนยาวส่วนอาร์เซนอลคือการครองเกมเข้าไปเกมนี้นั้นคริสตัลพาเลซจะทำได้ดีกว่าลูกกลางอากาศ ส่วนอาร์เซนอลนั้นจะมีโอกาสทำประตูจากลูกยิงไกลนะครับอันนี้ก็เป็นตัวของ WhoScored ที่จัดมาให้เราแบบนี้ถามว่าจบเกมเกมนี้เนี่ยมุมมองจากฝั่งหลายๆฝั่งเขาคิดว่ายังไงอาร์เซนอลยังคงดูดีกว่าครับถึงแม้ว่าจะเล่นบ้านเนี่ยของคริสตัลพาเลซก็จริงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เกมที่แบบอาร์เซนอลชนะขาดหรือว่าง่ายขนาดนั้นอันนั้นคิดอาจจะเป็น หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง สามสอง อยู่ที่ประมาณนี้กันด้วยนะครับอ่ะโอเคมาดูอัปเดตนักเตะและกันนะว่ามีกระแสข่าวอย่างไงเรื่องของนักเตะขาเข้าตอนนี้ยังคงเงียบอยู่นะครับยังไม่มีอะไร ออกมาชัดเจนนะครับ ถึงว่าจะมีข่าวเรื่องของการจะหานักเตะเข้ามาเข้ามาทดแทนการบาดเจ็บของทิมเบอร์ตอนนี้ก็ยังไม่มีไม่มีข่าว ทั้งปาวา ทั้งซิมิกองนะครับ ทั้งเฟเนสดา ก็ยังเงียบอยู่ เหมือนที่ผมบอกครับว่าจากการที่ดูจากเรื่องของวิเคราะห์แล้วก็คือบางทีอาการบาดเจ็บของทิมเบอร์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้หนักขนาดนั้น หรือว่าอาจจะเป็นการดันนักเตะดาวรุ่งในอะคาเดมี่ของสโมสรก็คือ Reuell Walters เนี่ยเข้ามาสู่ทีม ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็จะเป็นผลดีกับทีมมากๆ เพราะว่ามันคือการให้โอกาสเด็กเยาวชนขึ้นมา แล้วก็วอลเตอร์เองก็ถือว่าผลงานน่าประทับใจอีกด้วย มิเกลต้าเองก็เพิ่งไปดูเกมที่ ยู ยี่สิบเอ็ด เจอกันกับทีม เลสเตอร์ แล้วก็อาร์เซนอลเองก็กดไปได้สี่ลูก โดยที่คนที่ยิงประตูแฮตทริกเลยเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหนูอีตานเอ็นวาเนรีนั่นเอง ส่วนขาออกของเราครับ น่าจับตาดูครับ นูโน่ ตาวาเลสเนี่ยมีหลายทีมให้ความสนใจ ตอนแรกก็บอกว่า ฟอเรสต์ จะเอาตัวใช่ไหม ฟอเรสต์ นั้นตกลงเงื่อนไขกับ อาร์เซนอล ถ้าหากว่าตกลงได้เนี่ยบางทีค่าตัวของเขาอาจจะเป็นอัพได้ถึง สามสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งก็จะเป็นการปล่อยยืมตัวออปชั่นซื้อขาด แล้วก็ผลงานต่อไปในอนาคต ล่าสุดเดี๋ยวนี้ล่มเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีทีมอื่นให้ความสนใจอย่างแอสตันวิลล่าก็อยากได้นูโน่ ตาวาเรสเช่นกัน ดังนั้นเดี๋ยวรอดูครับเกี่ยวกับเรื่องของวาตาวาเรสว่าจะย้ายไปสู่ทีมไหน แต่ดูทรงแล้วเนี่ยเขาก็ถือว่าเนื้อหอมใช่ย่อยเช่นกัน แล้วก็น่าจะออกจากทีมนะครับ ในตัวของนักเตะอย่างนี่ครับ อาร์เซนอล กำลังจะได้เงินส่วนแบ่งจากการซื้อขายของดินอส มาร์ฟโรปานอฟครับ อดีตกองหลังเซนเตอร์แบ็กชาวกรีซที่ย้ายจากอาร์เซนอลไปอยู่สตุตการ์ดครับ ล่าสุดนั้นทีมเวสต์แฮมได้ยื่นข้อเสนอซื้อตัวเข้ามาในราคา ยี่สิบสอง ล้านยูโรบวกกับออปชั่น add-on บางส่วนทำให้ปืนโตน่าจะได้เงินอย่างน้อยประมาณ สอง ล้านยูโรนะครับ สองจุดสอง ล้านยูโรกับการซื้อขายครั้งนี้อีกด้วย ส่วนนิโคลาเปเป้ตอนนั้นที่มีข่าวว่าจะย้ายไปเล่นที่ลีกตุรกีเนี่ยตอนนี้เงียบไปแล้วนะครับ ก็คือตกลงกันไม่ได้นะครับ ในรายของฟลินบาโลกุลเนี่ยปรากฏว่าเชลซีได้สอบถามถึงความเป็นไปได้กับอาร์เซนอลที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาจริงๆ อาร์เซนอลพร้อมจะปล่อยในราคา สี่สิบห้า จนถึง สี่สิบ ล้านปอนด์อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ส่วนนักเตะรายอื่นๆนั้นก็ยังไม่มีอะไร นิโคลาเปเป้ก็ยังไม่ชัวร์จะเป็นยังไง เซดิกโซเรสก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันในยาวๆเรื่องของตลาดนักเตะละกันนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูมาคุยกันหลังเกมกับค่ำคืนนี้ที่อาร์เซนอลต้องเจอกันกับคริสตัลพาเลซเวลาตีสองนั่นเองนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ